ล่าสุดนะคะ Brookhaven ได้อัปเดตใหม่มาแล้ว วันนี้นะคะพี่แป้งจะพาน้องๆไปไขความลับของบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาในนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบ้านหลังใหม่จะเป็นบ้านอะไรและมีความลับอะไรซ่อนอยู่ นี่เลยนะคะพี่แป้งก็จะหาว่าเฮ้ยหาเนื้อที่ก่อนว่าเราจะไปบ้านหลังไหนดีอ่าเราก็เลือกบ้านหลังล่าสุดมาเลยนะคะ ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่นี่เอง นี่เลยจ้าบ้านฟาร์มหรือบ้านสวนนานเองจัดไปเลยจ้าอ่าล่าสุดเราก็ได้แล้วนะคะอุ้ยบ้านน่ารักนะทุกคนแต่มาดูเหลี่ยมๆยังไงก็ไม่รู้เอ้ยนี่มันอะไรอ่ะนี่มันสวนข้าวโพดเหรออันนี้คือรูปร่างหน้าตาของข้าวโพดใช่ไหมล่าสุดโอเคโอ้ข้าวโพดเก็บมาแล้วเป็นอย่างนี้วะทุกคนดูเฮ้ยทำไมมันเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยได้หรออ่ะถ้าเขาว่าได้เราก็ว่าได้เช่นกันนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในบ้านมันมีอะไรบ้าง สวยอยู่นะในบ้านน่ะแต่ว่าข้าวโพดเนี่ยมันล้างได้ไหมอะเดี๋ยวเราลองล้างข้าวโพดเฮ้ยล้างข้าวโพดได้ด้วยเว้ยทุกคนเออแต่ว่าเราจะกินข้าวโพดเราก็ต้องล้างก่อนอ่ะล้างข้าวโพดเสร็จเราล้างมือต่อว่างานปะนี่นะคะเราอยากเอาข้าวโพดแช่ตู้เย็นมันก็แช่ไม่ได้ข้าวโพดปิ้งได้ไหมไม่ได้เออทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะคะอ่ะปวดขี้เอาข้าวโพดไปนั่งขี้ด้วยล่าสุดอ่ะขอขี้หน่อยนะจ๊ะเอออืออ่ะอืออ่ะอืออ่ะเอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยมันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเออมันไม่ได้ปลูกแค่ข้าวโพดได้อย่างเดียวนะคะทุกคนเรามาตรงนี้นะใต้แทงน้ำนะเราสามารถที่จะปลูกอะไรได้ตั้งหลายอย่างดูสิเออข้างบนเป็นข้าวพงข้าวโพดเข้าใจอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะเราก็จะปลูกอันใหม่ได้เหมือนกันอันนี้เป็นเหมือน feel แบบเฮ้ยต้นคริสต์มงคริสต์มาสอันมาเริ่มอยู่นะเราก็สามารถแบบเก็บต้นคริสต์มาสได้เหมือนกันทุกคนใครชอบอะไรก็ปลูกไปเลยจ้าแต่พี่แป้งชอบอันนี้ฟักทองโอ้โหอันนี้ทองเหรอวะทำไมมันเหลี่ยมอย่างเงี้ยมันมันสภาพมันไม่ใช่ฟักทองอะเนี่ยฟักทองมันต้องกลมๆหน่อยไม่ใช่เหรอมันมันเหลี่ยมมาเลยเนี่ยเฮ้ยแต่สีเสริมมันก็ดูเป็นฟักทองฟักทองอยู่นะเนี่ยเออแต่เหลี่ยมเชียนึกว่าถือกล่องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปดีกว่าว่าเฮ้ยอันต่อไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดทแล้วเราจะปลูกหญ้าตายทำไมวะเราจะปลูกหญ้าตายเพื่อฮะไม่มีอย่างอื่นจะลงแล้วเหรอฮะ Brookhaven เราจะปลูกทำไมวะหญ้าตายเราจะปลูกของตายๆไปให้คนอื่นกินทำไมเนอะหุ่นไลกาเออหุ่นไลกาบอกกูก็งงเหมือนกันค่ะอันต่อไปก็เดี๋ยวไม่มีอะไรนะคะทุกคนอันสุดท้ายก็เหมือนเป็นที่โล่งๆให้เราปลูกใหม่อะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ่ะเอ้ามีแทงน้ำด้วยเอาแต่น้ำไม่เปิดอ๋อเดี๋ยวนะเราต้องวางถังก่อนสิเฮ้ยอันนี้เราวางถังแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็เอาน้ำใส่ถังเลยจ้านี่เออเรามีสวนผักไงเราก็ต้องเอาน้ำไปรดแล้วมันรดได้ไหมเออแบบนี้มันไม่ใช่การรดน้ำปะวะอะไรคือการรดน้ำด้วยการที่เอาถังน้ำไปวางบนฟักทองวะไอ้บ้ามันไม่ใช่ปะวะเฮ้ยแต่ว่ามันมีที่รดน้ำอยู่นี่นี่ไงฝักบัวรดน้ำอ่ะเราต้องไปกรอกน้ำก่อนเด้ออ้าวน้ำใส่เข้าไปจ้ะเออเดี๋ยวอันนี้กลัวไม่ได้ใส่แล้วอันนี้อันนี้เปียกแล้วเออเนี่ยตัวเราเปียกนะไม่ใช่ที่รดน้ำเปียกอ่ะเดี๋ยวเราลองรดน้ำซิในรถนี่เออเออน้ำมันพุ่งอยู่อ่ะต้องกดค้างเอ อน้ำไหลแรงอยู่นะยิ่งกว่าสายยางอีกอ่ะเราก็ลดไปจ้าเหมือนคนทำสวนจริงอะไรจริงว่าซ่านนี่เออลดไปเลยเฮ้ยตรงนั้นมีปีประตูด้วยอ่ะนี่เปิดประตูได้ปิดได้เหมือนกันเดี๋ยวดูนะคะประตูเปิดปิดได้นะสามารถเปิดปิดประตูได้เช่นกันนะกดคลิกไปค่ะคลิกตรงนี้เออเออเออเปิดไปเปิดมาล่าสุดเล่นประตูแล้วอ่าตรงนี้มีคอกม้าด้วยอ่ะเราเปิดเข้าไปในคอกม้าอ้าวแต่คอกม้าก็ต้องมีม้าใช่ไหมนี่เสกมาเลยจ้านี่เออเรามีคอกม้าแล้วเราก็เลี้ยงม้าได้ไงในนี้มีสองคอกก็ใส่ไปเลยค่ะยี่สิบตัวอ่าเขาไม่ได้มีแค่บ้านนะที่อัปเดตมาใหม่เขามีรถเด้ออ่ะเดี๋ยวเราเอารถใหม่ๆมาดูบ้างว่ารถที่เหมาะกับชาวไร่ชาวนาชาวสวนอย่างพี่แป้งชมเนี่ยก็ต้องเป็นรถคันนี้เลยจ้าขนของไปเลยเดินเนี่ยเฮ้ยแต่มันสามารถแบบขนนั่นขนนี่ได้ด้วยนะทุกคนดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวแป้งจะเอาให้ดูใกล้ๆนะอ่ากดตรงนี้น่าจะเป็นนี่เลยข้าวพงข้าวโพดฟักทองฟักทองต้นมนต้นไม้วัดซันเดี๋ยวเราลองเดินไปดูซิว่าเฮ้ยมันมีกล่องอยู่ตรงนู้นมันสามารถยกได้ไหมอะยกแบบไปใส่ลงใส่รถอ่ะเดี๋ยวพี่แป้งลองยกดูแล้วเราเดินกลับไปนะจ๊ะว่าเฮ้ยรถมันขนของเนี่ยมันขนได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเออมีไว้ประดับของเฉยๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่ดูเออทำไมมานั่งตรงนี้วะฮัลโหลจะวางของไม่ได้จะนั่งเฮ้ยมันวางไม่ได้ว่ะทุกคนพี่แป้งว่าน่าจะวางไม่ได้แหละแต่เรานั่งรถได้นะเออว่ะเออมันก็เป็น feel แบบชาวนาชาวไร่ชาวสวนเอออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราทัวร์ข้างนอกเสร็จแล้วเราเข้าข้างในบ้านดีกว่าแล้วบอกเลยว่าวันนี้นะคะมีความลับของบ้านหลังนี้จะมาบอกทุกคนใครที่ยังไม่รู้ต้องมาดูแล้วแหละอ่ะเรานอนก่อนนอนทำไมวะอ่ะเตียงนิ่มสบายดีเหมือนบ้านหลังอื่นเลยเป๊ะมากเหมือนมากในห้องน้ำมีอะไรใหม่บ้างเอาใหม่สำหรับพี่ละกันอันนี้คืออะไรอะหวีเหรอนี่คือหวีไหนลองหวีซิแป้งชมหวีผมหน่อยซิผมยาวลุงลังเชียร์หวีก่อนจ้ากดหวีเออหวีซ้ายหวีขวาหวีซ้ายหวีขวาเออเอ้ยอันนี้อะไรอะแปรงสีฟันแบบไฟฟ้าแปรงสีฟันแบบเออถ้าแปรงสีฟันแปลกๆถ้าแปรงสีฟันแปลกๆอะลองแปรงฟันซิฟันขาวสะอาดไหนฟันนะอ้าปากก่อนไม่ยอมอ้าปากเลยอ่ะไปดูอย่างอื่นบ้างนะคะเอ้ยเตาผิงเปิดได้เหมือนกันเออว่ะทำไมไม่ทำข้าวโพดปิ้งวะเอออะไรอย่างนี้เนาะน่าสนใจก็ feel แบบจินตนากงจินตนาการไงเออเอ้ยตรงนั้นมีกล้องเหมือนเดิมเลยเนาะเออทุกคนบ้านก็น่ารักดีแต่เสียดายมีแค่ชั้นเดียวว่าไปบ้านหลังอื่นเลี้ยงหลายชั้นอ่าเดี๋ยวเราออกมาดูซิว่าข้างนอกมีอะไรบ้างที่แบบเฮ้ยเราจะมาค้นหาความลับของบ้านหลังนี้ว่ามีห้องใต้ดินอะไรอย่างนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่าอ่าถ้าอยากดูนะคะดูตามพี่แป้งได้เลยนะคะน้องๆเห็นพลั่วตรงแท้งน้ำไหมหยิบมาค่ะหยิบพลั่วขึ้นมาเลยนะคะจากนั้นน้องวิ่งมาใต้เนี่ยใต้แท้งน้ำนะคะจากนั้นให้ทำท่าขุดนะคะเห็น F ที่มีคำว่าหนึ่งไหมอ่ากดตรงนั้นเลยจ้าเขาก็จะทำท่าขุด เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ กดไปเลยค่ะจนกว่านะคะเราจะทะลุลงไปนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าเฮ้ยขุดจนมันทะลุเนี่ยมันขุดยังไงอันนี้ขุดไปเลยอ่ะบึดจะบึดเฮ้ยเราลงมาห้องข้างล่างแล้วเฮ้ยนี่มันห้องชั้นใต้ดินนี่หว่าแล้วก็มีตู้เซฟวางอยู่เออนี่นะคะเราก็จะซ่อนเงินเราไว้ในนี้ไงบอกเลยว่าใครที่จะมาปล้นบ้านเรานะบอกเลยว่าต้องไม่รู้ความลับนี้นะคะและเรานะคะก็ได้ไขปริศนานะคะบ้านหลังใหม่นะคะคือบ้านสวนของ
Okay.
Brookhaven แล้วว่ามีชั้นใต้ดินที่ซ่อนเงินอยู่เยอะแยะเล ย ช่วงนี้นะคะยังไม่มีของฟรีมาใหม่นะคะ พี่แป้งอาจจะลงของเก่าผสมไปบ้างกลับมาเล่นเกมให้น้องๆดูก็อย่าลืมมาดูกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะมาไขปริศนาอะไรใน Brookhaven แนะนำกันมาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย